ชีวิตฉันในตอนนี้มันแย่มากเลย อ้วนพุงพรุย แถมยังไม่ใส่เสื้อมาโรงเรียนอีก และฉันก็โดนแก๊งอันธพาลทำร้ายร่างกาย นี่มันโรงเรียนหรืออะไรกันเนี่ย ตกดึกมาฉันก็ต้องกินพิซซ่าเพราะว่าฉันชอบกิน อ้วนและน่าเกลียด นี่มันเพื่อนที่พุงพรุยเหมือนฉันเลย เราจะต้องเป็นอย่างคนนี้ให้ได้ โอ้โห อะไรวะนะ เฮ้ย นาย อะไรเนี่ย สวัสดี มาครั้งแรกใช่ไหมยินดีต้อนรับเข้าสู่บีชจิมนะ มันฟรีสำหรับทุกคนเลย ฉันเห็นพุงของนาย แล้วฉันทนไม่ได้ว่ะ มาเริ่มกันเลย นี่จะเป็นยาวิเศษที่จะทำให้นายนั้นน้ำหนักลดและเพิ่มกล้ามเนื้อ ดื่มซะสิ เรามีเครื่องเล่นมากมายเลย นี่มันยาอะไรกัน ฉันมีความหวาดกลัวเล็กน้อย แต่ฉันไม่เสียดายแล้ว ไม่มีใครเสียดายแล้ว กิน ฮึบ อุ้ยนี่ไง อ๋อ โอเค ฉันเนี่ยเป็นหน้าใหม่ ฉันเทรนไม่ได้หรอกนะ สองกิโลน่ะ ฉันต้องใช้แค่ก้าน <laughs> อะไรวะพุงฉันเริ่มยุบแล้วทุกคนเห็นไหม ฮึบ สู้ๆ ฮึบ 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 โอ้ยโอ้ยฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อย ฮึบ กล้ามเนื้อฉันเริ่มเป็นรูปหมีแล้ว เฮ้ย ไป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 ต่อต่อต่อ เมื่อกี้เราได้ออกส่วนอะไรนะ ในส่วนหน้าท้อง ตอนนี้ล่ะ มาเพิ่มกล้ามกันเลย ฮึบ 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 โอ้โห ตอนนี้หลังฉันใหญ่ยิ่งกว่าไททัน ฮึบ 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 อยากรู้ว่ามีใครมาเล่นในนี้บ้าง แทนการออกกำลังกายจริงในชีวิต เดี๋ยวนะเราใส่นี้ได้หรือยัง ลองดูดิ อุ้ย เรายังใส่ไม่ได้ ตอนนี้เราไม่ได้มีแรงขนาดนั้น แต่กล้ามเราคือบึกแล้วนะ ไหนเราใส่ได้ยัง อุ้ย เราใส่ได้แล้ว ฮึบ ฮึบ ฉันจะต้องเป็นไททันให้ได้เลย <laughs> ออกกำลังกายกัน โอ้โห ตอนนี้ ส่วนหน้าอกของเรานั้น ได้กลายเป็นสี่เหลี่ยมแล้ว ไหน เราเข้าร่วมได้ปะ อุ๊ย ยังเข้าร่วมไม่ได้ ตอนนี้ตัวเราได้มีออร่าแล้ว นี่มีใครเห็นออร่าไททันเราไหม Push up ตอนนี้เรากำลังวิดพื้น โดยมีแท่นเหล็กอยู่บนหลังของเราเหมือนกัน ถ้าเราใส่เพิ่มสองกิโลล่ะ ฮึบ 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 นี่มันยากมากเลยนะ ฉันเพิ่มอีกหนึ่งได้หรือเปล่า โอ้โห ตอนนี้ร่างกายเรานั้นสั่นไปหมดแล้ว ภายในเวลา <laughs> อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวร่างกายฉันเปลี่ยนไปภายใน <laughs> ไม่กี่นาทีเนี่ยนะ <coughs> ฉันบอกนายแล้วใช่ไหม ว่าให้เชื่อฉัน นายดูดีขึ้นแล้วนะเนี่ย มาแต่ว่าเรายังไปให้ดีกว่านี้ได้อีก นี่เป็นเงินนะ นายสามารถเอาไปใช้ซื้อของในช็อปได้ ซื้อช็อกโกแลตบาร์สักอันสิ ไหนคุณพี่ โอ้โห คุณพี่กำบึกจังเลย นี่มันแพงนะเนี่ย อ่าหลังจากที่เราซื้อช็อกโกแลตมาแล้วนั้น เราก็จะต้องกินมาสินะ นี่มันช็อกโกแลตแท่งโตเลยนะ งำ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  มีอะไรที่เรายังไม่ได้เล่นอีกนะ คราวนี้เราจะช่วยเพิ่มอะไรให้เรา ไหนดูซิเพิ่มอะไร เดี๋ยวนะมันเพิ่มขาเหรอ อุ้ยไม่น่าใช่นะ อันนี้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ไหนลองใส่อันนี้สิฮึบอ๋อจริงด้วย นี่มันการเพิ่มกล้ามขา ฮึบ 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 เมื่อไรขาของเรานั้นจะใหญ่เนี่ย แต่ตอนนี้หน้าท้องเราได้มาเต็มๆเลยนะ ไหนขอเพิ่มแบบ สี่กิโลดิ ไหวปะวิ เราไม่ไหวว่ะ อุ๊ย ได้แค่นี้ ได้แค่สองกิโล ฮึบ โอ้โห ตอนนี้หน้าท้องเรานั้นแน่น ปึก ชึบ เฮ้ย ฮึบ นี่นี่นี่เราติดพลังแล้ว พลังปีศาจ ฮึบ ฮึบ พลังปีศาจ นี่มันวันอะไรกันเนี่ย โอ้โห ร่างกายของเรานั้น พัฒนาอย่างก้าวกระโดด <laughs> เรากลาย เรากลายเป็น <laughs> นี่มันใครกันนะ นี่มันเหมือนฉันในอดีตเลย เอา นางหายไปไหนแล้ว อย่าบอกเราตกนะ แรงมาก ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ ฮึบ ตอนนี้แท่งเหล็กนั้นได้ฝังไปในหน้าอกของเราแล้ว พักการพักผ่อนระหว่างเซตเนี่ยมันทำให้ฉันเบื่อจริงๆ เอ๊ะ ฉัน นี่ฉันเผลอหลับไปเหรอ โอ้ยขอโทษด้วย มาเราต้องกลับมา <laughs> เราต้องกลับมาฟิตกันต่อ ฉันเผลอหลับไปนะ อันนี้เพิ่มอะไร เพิ่มหน้าอก อึ๊บชิบชิบเดี๋ยวนะ เรายกหกกิโลได้เลยเหรอ นี่มันดีมาก ฮึบ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตอนนี้พลังเราหมด ฮึบ หยุดก่อน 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 ไม่ต้องไปรีบร้อนนะทุกคน ถ้าเรายกน้ำหนักที่มันหนักเกิน เรายกได้ จำนวนน้อยครั้งคือเป็นเรื่องปกติมาก อย่าตกใจไปฮึบปุ๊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 บ โอเค เดี๋ยวเราไป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกล้ามเราสนั่นขนาดนี้ล่ะ เอาเป็นว่าเพื่อให้ร่างกายของเรานั้นสมส่วนเรา ก็ต้องเล่นไอ้นี่หน่อย ชึบ ต้องออกกำลังกายส่วนขาหน่อย นี่ไงเราจะได้ระเบิดพลังแล้ว ฮึบฮึบ ฮึบ เออ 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 ตอนนี้ขาเราได้ใหญ่มาก <laughs> ขาเราใหญ่มาก เร็วๆๆตอนนี้แหละ ฮึบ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  ไปอีก ไปให้สุด ชึบปะดึบปะดึบ นั่นมันนายพุงพรุยนี่ ตอนนี้เขาเริ่มยกจนพุงเขายุบไปแล้ว นั่นมันฉันในอดีตเลย เดี๋ยวนะมีโกคูเหรอตรงนั้น เฮ้ย เราเล่นอันนี้หรือยัง ปาฟิก ฮึบ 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 อะจึ๊บ นี่มันจิมอะไรกัน ร่างกายเราสามารถเปลี่ยนไป อย่างน่าเหลือเชื่อภายในวันเดียว ฉันต้องแนะนำให้ทุกคนมาที่นี่แล้ว นี่นายเพิ่งมาใช่ไหมล่ะ นายมาช้ากว่าฉันแค่ห้านาทีนะ ดูสิ ตัวฉันพัฒนาไป อย่างรวดเร็ว เอาจริงๆ เล่นเล่นไปเล่นมาเนี่ย รู้สึกอะไรรู้ปะรู้สึกแบบ เฮ้ย มันอยากออกกำลังกายว่ะ หลังจากเล่นจบนี้ฉันต้องออกไปออกกำลังกายแล้วล่ะ เพราะฉันจะได้มีกล้ามอย่างนี้บ้างยังไงล่ะ ฮึบ ฮึบ เดี๋ยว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  ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วนะตอนนี้ เหงื่อฉันออก อุ้ย เดี๋ยวนะพี่คนนี้เขาแข็ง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 แกร่งจริงๆ เขาเทรนมานานขนาดไหนแล้วเนี่ย โอ้ my god เขานี่มัน สุดยอดจริงๆ ไหนเราลองไปดูคนนี้สิ คุณพี่ ใส่กี่กิโลน่ะ คุณพี่แข็งแกร่งเกินไปแล้วนะ มีใครอีก ตอนนี้มีแค่สี่คนในจิมแห่งนี้ ที่ไม่นับตัวเรา เราเล่นอันนี้ได้หรือยังอ่ะ หยุด อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เหมือนเมื่อกี้เราต้องกดคลิกด้วยนะ แต่เราไม่เห็นอ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เราวิ่งใกล้คนนี้ดีกว่า นี่ นี่ไง นายนี่วิ่งเก่งจังเลย แต่นายล้มไปแล้ว <laughs> ยังไง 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 นี่ฉันวิ่งเหมือนเต่าเลยนะ แสดงว่าเรายัง มีค่าสตามิน่าไม่เยอะ อ่ะเล่นนี้แล้วกัน อ้าว สวัสดีนาย มาออกกำลังกายด้วยกันเหรอ โอ้โห เดี๋ยวนะนายไม่ใส่น้ำหนักเลยเหรอ ไม่ถ่วงน้ำหนักเลยเหรอ ถ้านายออกอย่างนั้นฉันก็ทำได้นะ อุ้ยนี่ไง ฮึบ ตอนนี้เราติดพลังงานโฟกัส ออกเร็ว ออกกำลังกายแบบสนั่น ฮึบ ฮึบ ตอนนี้กระ ซิกแพคของเราได้ทะลุแผ่นเหล็กมาแล้ว <laughs> เสียงเพลงอ่ะ มันเหมือนเพลงใน TikTok เลยอ่ะ แบบพวกออกกำลังกาย อินฟลูออกกำลังกายอ่ะ ที่นางชอบใช้อ่ะ เฮ้ย นี่มันเบจิต้านี่ คุณเบจิต้า คุณมาทำอะไรที่นี่ พลังของชาวไซย่านั้นอันตรายจริงๆ เราไปดูแนวหน้า ไปดูหน้าเขาหน่อย กลัว เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอาจริงเพิ่งเห็นหน้านะเนี่ย ผมคือแบบบังหน้าเกิน ลำโพงนี่มันดีจริงๆ ฉันอยากซื้อกลับมาบ้าน ฉันอยากซื้อสักอันมาว่าง มาตั้งที่บ้านฉัน พูดไม่รู้เรื่องแล้ว คุณดีเจ คุณใช้สารอะไรหรือเปล่าทำไม ทำไมกล้ามเนื้อคุณน่ากลัวจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาโชว์ความฟิตของเราบ้าง โดยการออกกำลังกายใกล้ๆเขา อยากออกกำลังกายขาบ้าง เราใส่สองกิโลได้ไหม อุ๊ย เดี๋ยวนะ ตอนนี้ท่อนบนฉันแข็งแรงมาก แต่ท่อนล่างนั้นคืออะไรกัน ตอนนี้เรายังใส่แท่นถ่วงน้ำหนักไม่ได้เลย เพราะว่าขาของเรานั้นไม่ได้แข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นเราต้องออกกำลังกายก่อนแล้วละอ๋อ นี่ไง ได้คอมเมนต์ใช่ปะหนึ่งกิโลกรัม โอเค โอเค รู้เรื่องแล้ว ฉันเริ่มจับทางได้แล้วนะ นี่ขนาดเพิ่งเริ่มนะ ตัวยังบึกขนาดนี้เลยเมื่อไหร่กันล่ะ อุ้ยเราใส่ได้แล้ว ฮึบ เฮ้ยในชีวิตจริงเนี่ยใครยกอันนี้บ้าง เรายกไม่ได้นะมัน <laughs> มันเจ็บปวดรวดร้าวเกิน อุ้ย quest ของเราเสร็จแล้ว เป็นไงบ้าง เฮ้ย นี่นาย มีอะไรนะเขาเรียก <coughs> นี่นายทำได้ดีมากเลยนะ ดูสิกล้ามเนื้อนายเต็มขนาดนี้ ฉันว่านายพร้อมแล้วล่ะที่จะเจอบททดสอบต่อไป ซึ่งมันก็คือการประกวด นักกล้าม ยังไง นายไปซื้อ body oil สิ จะได้เห็นกล้ามเนื้อชัดๆนะ นี่นะเหรอ body oil ชึบ <coughs> แล้วยังไงต่อล่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมออร่ามันขนาดนั้นนะ รอบที่หนึ่ง ลุย กดช้ำ now <laughs> คีย์บอร์ดจะพัง คีย์บอร์ดจะพังจ้าทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะทำไมเขายกง่ายจังเลยอ่ะ ไม่ เฮ้ย นี่มันยากมากเลยนะ หรือเป็นเพราะพวกเขากล้ามเนื้อเยอะ ฉันยกไม่ขึ้นแล้วล่ะ ฉันว่า <laughs> ฉันยกไม่ขึ้น ฉันขอยอมแพ้ละกัน พวกเขานั้นแข็งแกร่งมากเลย โอเค เราได้ที่สี่ นี่มันการแข่งขันที่ไม่มีวันชนะนี่นา พวกนายนั้นแข็งแกร่งเกินไป ฉันขอยอมรับความพ่ายแพ้ละกัน เพราะว่าพวกนายนั้นแข็งแกร่งเกินไป เพราะฉะนั้น รอบหน้าเราจะมาเอาใหม่ แต่ว่าวันนี้นั้น ฉันขอตัวไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนนะ เพราะว่าฉันหิวมากเลย แล้วเจอกันจ้าทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะ